ส่องพัฒนาการความน่ารัก น้องเดมี่ ลูกสาวแม่ลิเดีย พ่อแมทธิว เรียกได้ว่าเป็นหนูน้อยซุปตาอีกหนึ่งคนแล้วสำหรับน้องเดมี่ ลูกสาวคนเล็กของคุณแม่ลิเดียสารันรัตน์ กับคุณพ่อแมทธิวดีน ซึ่งน้องเดมี่เพิ่งลืมตาดูโลกไปเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2562 ที่ผ่านมานี้เอง ต้องบอกเลยว่าน้องเดมี่เป็นเด็กที่มีหน้าตาจิ้มลิ้ม แถมยังฉายแววสวยตั้งแต่เด็ก เรียกได้ว่าได้เชื้อพ่อกับแม่มาเต็มๆ ล่าสุด Instagram เดมี่ดีน ก็ได้เผยภาพสุดน่ารักของน้องเดมี่ พร้อมแคปชั่นว่า เด็กหญิง แป๋วแหวว
ใช่ไหมล่ะ <laughs> เขินเหรอ เออ ขี้อายนะคะเราอ่ะใช่ไหมคะ
ดูทำหน้า
ขี้อายนะ เออ
<laughs> เอ๊ะอะคุยหน่อยสิลูกคุยหน่อยวันนี้ยังไม่คุยเลย
นี่ใหญ่นะ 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 ไม่ใช่นะ ไม่ใช่อากงนะนี่ใหญ่นะ นี่ใหญ่นะ นี่ใหญ่นะ นั่นเดี๋ยวนี้นี่ใหญ่นะ อะ
เดมี่ดีน แจกความสดใสให้พี่ๆแฟนคลับ ได้ยิ้มตามตลอด ทั้งยิ้มเก่ง อารมณ์ดี ตาแป๋ว ปากนิด จมูกเป็นสัน แถมยังมีพัฒนาการที่ดีสมวัยสุดๆ ทำเอาพี่ๆแฟนคลับตกหลุมรักหนักมาก สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ